สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม The Dark Pluk นะครับ คลิปนี้เราจะมา บอกความรู้สึกหลังดูเรื่อง Encanto นะครับผม โดยในยุคนี้นะครับผม หนังหรือแอนิเมชันต่างๆเนี่ยแนวพลังวิเศษหรือว่า Mutant หรือจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยต่างก็บูมกันเยอะขึ้นนะครับจนกลายเป็น ยุคทองของหนังแนวฮีโร่หรือแนวพวกนี้นะครับผมซึ่งก็ทำให้ไอ้ดิสนีย์เนี่ยแหละครับผมก็อยากลองทำแนวแบบ พลังวิเศษหรือ mutant ในแบบฉบับครอบครัวที่ดิสนีย์เขาชอบทำแนวนี้บ่อยมากนะครับผม ซึ่งพอได้ลองทำแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่า มันก็ work ไหมก็ work นะแต่ถามว่าดีไหมเราก็บอกได้ว่า เฉยอ่ะเฉยมากๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนว่าไอ้ Encanto เนี่ยมันจะออกมาแนวไหน มันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร เนื้อเรื่องของ Encanto อ่ะ อันนี้ขอสรุปสั้นๆว่า Encanto เนี่ยมันจะเป็นแนว ครอบครัวที่มีพลังวิเศษแตกต่างกันไปเช่นร่างกายแข็งแรงคนหนึ่งสามารถ เสกดอกไม้ได้หรือคนหนึ่งก็สามารถ เปลี่ยนร่างอะไรก็ได้อะแต่ในครอบครัวมันจะมีคนหนึ่งบ้างที่ไม่ได้รับพรวิเศษหรือพลังวิเศษนี่แหละ ซึ่งจุดนี้มันทำให้ คนคนนั้นก็กลายเป็นแกะดำของครอบครัวหรือคนนั้นอาจจะกลายเป็น อะไรอะไม่ได้เป็นที่ยอมรับของครอบครัวอะไรงี้ใช่ไหม พอมันเกิดความแตกแยกเนี้ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาปุ๊บทำให้ไอ้ตัวเอกของเราอ่ะซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยแหละที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ต้องแก้ไขปริศนาอะไรก็ว่าไปใช่ไหมซึ่งเนื้อเรื่องจุดเนี้ย ถ้าใครดูต่อก็คือสามารถดูต่อในโรงได้นะ แต่ถ้าฟังมาตรงเนี้ย หลายคนอาจจะเดาได้ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ต่างกับดิสนีย์เรื่องก่อนๆนะที่ทำมาแบบสูตรสำเร็จตามสไตล์นี้ที่ผมแบบลองสังเกตแล้วว่า หนังดิสนีย์ยุคหลังๆอ่ะมันจะออกไปทางโทนนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็น ช่วงต้นเรื่องมันจะมี detail รายละเอียดหรือจุดสำคัญต่างๆก็ว่าไปใช่ไหม แล้ว พอมาอยู่ประมาณช่วงเกือบๆกลางเรื่องก็จะเกิดเหตุวิกฤตแล้วก็ต้องให้ตัวเอกหรือตัวละครที่แบบสำคัญเนี่ยมาแก้วิกฤต พอ มาแก้วิกฤตอ่ะมันก็จะเริ่ม fail ขึ้นมาพอ fail ปุ๊บอ่ะก็เริ่มแบบหมดความหวังพอหมดความหวังปุ๊บก็จะเริ่มแบบว่าได้คำปลอบใจจากอีกตัวละครหนึ่ง หรือตัวละครเอกของเราเองแล้วหลังจากนั้นก็มาคู่วิกฤตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จบแบบ happy ending แค่นั้นอ่ะคือดิสนีย์เนี่ยก็จะ มาโทนนี้เสมอเลยครับทำให้ผมแบบเริ่มเบื่อแล้วอ่ะ เริ่มแบบรู้สึกเฉยๆอ่ะ ถึงแม้ว่าไอ้หนังดิสนีย์ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆใช่ไหมอย่างเช่นFrozen ที่มีคอนเทนต์แนวราชินีน้ำแข็ง หรือแนว Big Hero 6 ก็จะมาแนวแบบหนังฮีโร่อะแต่ทุกเรื่องก็จะมาในแนวที่ผมอ่ะบอกแบบนี้เสมอเลยฮะแต่เข้าใจเนาะว่าเขาอาจจะสร้างมาแบบ ให้แบบดูผ่อนคลายอ่ะดูแบบไม่มีอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แต่ถ้าพาเด็กไปดูเด็กอาจจะชอบก็ได้เพราะมันแนวแบบพลังวิเศษอยู่แล้วอ่ะ และอีกอย่างคือภาพมันสวยมากก็คือ ตามสไตล์ดิสนีย์เนาะ ดิสนีย์ก็คือแบบเน้นขายภาพสวยอยู่แล้วอันนี้คือก็ชื่นชมนะ แล้วก็ดนตรีประกอบซึ่งอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะเพราะว่าดนตรีประกอบเนี่ยมันก็จะ เป็นแนวแบบคลาสสิกผสมกับ R&B ในยุคปัจจุบันซึ่งมันก็ฟังแล้วไพเราะดีประกอบกับคนร้องเนี่ยก็ถือว่าเพราะใช้ได้นะฟังแล้วแบบเพราะดีอะ แต่ก็นั่นนะครับผมถือว่ามันจะเป็นหนังดิสนีย์ที่ดีแต่เนื้อเรื่องกลับไม่ค่อยมีอะไรก็คือเฉยๆนี่แหละครับผมตัวผมเนี่ยก็ให้คะแนนอะประมาณอยู่ที่7 เต็ม 10แล้วกันนะครับอันนี้ก็ยังให้เยอะอยู่เพราะว่า ดิสนีย์ก็ยังมีคอนเทนต์ดีๆแล้วก็มีความสร้างสรรค์ แล้วก็ภาพสวย แล้วก็ดนตรีประกอบก็ถือว่าทันสมัยใช้ได้นะฮะ แต่แค่เนื้อเรื่องมันอาจจะแบบเฉยๆแค่นั้นเอง แต่เรื่องนี้ก็ยังให้ข้อคิดที่สำคัญเกี่ยวกับครอบครัวนะว่าไม่ว่าครอบครัวคุณจะเป็นอะไรจะมีความสามารถพิเศษอะไรเนี่ย แล้วมีคนหนึ่ง ที่อาจจะไม่โดดเด่นแต่ทีเนี้ยเขาที่เกิดมาก็เป็นครอบครัวคุณนะแล้วก็ควรที่จะแบบว่ารักทุกคนให้มากกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยก็จะทำให้ครอบครัวดูแบบมีความเข้มแข็งขึ้น อะไรก็ว่าไปใช่ไหมถือว่าไอ้การ์ตูนเรื่องนี้ก็ยังสอนข้อคิดที่สำคัญไว้อยู่นะฮะ ผมก็เลยยังให้เยอะไม่ได้ให้แบบว่า5 เต็ม 10อะไรเงี้ยผมก็ยังให้7 เต็ม 10แต่แค่เนื้อเรื่องอาจจะดูแบบเฉยเฉยๆเลยแหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอกความรู้สึกหลังดูเรื่อง Encanto นะครับผม ก็เรื่องนี้ถ้าใครอยากดูไปดูได้วันที่27นะ27ก็ ตั๋วไอเมเจอร์อาจจะลดราคาประมาณ27 บาทนะฮะก็พาครอบครัวไปดูได้นะครับผมเรื่องนี้ สำหรับเด็กก็คือสนุกเนาะแต่สำหรับวัยผมก็อาจจะแบบ รู้สึกเฉยๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม